สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับตอนนี้เรามาดูน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม นี่คือ น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ แล้วเขาที่เห็นนั่นก็คือเขาพระ ครับนี่เรามาเดินเล่นกันนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะเที่ยงแล้วณเวลานี้ อากาศจะร้อนนิดนึงนะครับ น้ำลดนิดนึงนะครับผมลดไปนิดหน่อยครับผมตอนแรกขึ้นมาใกล้จะแปดสิบครับแต่ไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะว่าพายุฝนนะครับพายุฝนครับผมพายุฝน พบกับ ความเย็นนะครับที่มาจากประเทศจีนเนาะครับผม ก็เลยทำให้พายุสลายตัวไปนะครับ นี่ครับ ร่องรอยของน้ำลด ที่เราเห็นนะครับ เนี่ยลดลงไปครับผม ลดลงไปประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ละครับตอนแรกมัน เจ็ดสิบเก้านะครับ เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดหก นะครับขึ้นมาแล้วก็ลดลงไปนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ มากินลมชมวิวครับบรรยากาศ ช่วงนี้ก็อาจจะร้อนๆนะครับผม มีเมฆครับ เหมือนฝนจะตกนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะถ้าเกิดมาเจอกับความเย็นมันก็อาจจะทำให้ฝนตกอีกนะครับ ขออภัยนะครับท่านผู้ชมด้วยนะครับอาจจะมีเสียงลมแรงนะครับ น้ำลงครั้งใดหัวใจแทบหลุดเสียงนกกระปูดร้องมา คิดถึงควันตาเนื้อทอง ครับ อารมณ์ดีครับวันนี้ครับมาร้องเพลง ริมเขื่อนนะครับ ฝนฟ้าก็ไปแล้วนะครับผม แต่ก็จะมาอีกนะครับมีเกิดมีดับ สลับเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะครับ ก็บอกว่าฟ้าหลังฝน ครับผมงดงามเสมอ นะครับผมแต่ว่าฟ้าหลังฝนเนี่ย สักวันฝนมันก็ตกอยู่ดีนั่นแหละครับผมดังนั้น ก็ขอให้มีความสุขในทุกฤดูกาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนก็ขอให้มีความสุข ฤดูหนาวก็ขอให้มีความสุข ครับ ฤดูฝนก็ขอให้มีความสุขเช่นกันนะครับทุกฤดูนะครับมีความสุขทุกฤดู ขอบคุณที่เข้ามารับชมเจ๊เอ๋นะครับทุกๆคลิปนะครับผม ทุกๆท่านเลยนะครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ นี่ครับ มันจะเป็น ร่องรอยน้ำลดนะครับจะเห็นว่า ดินเปียกๆใช่ไหมฮะ ชายฝั่งไปดินจะเปียกๆนะครับ ภูเขาที่เห็น ลูกนี้ก็จะเป็นเขาพญาเดินธงนะครับผม ข้างบนสวยมากนะครับ ลองเข้าไปดูคลิปเขาพญาเดินธงของเจ๊เอ๋ก็มีนะครับคลิปผ่านๆมาเดี๋ยวคิดว่าสักวันหนึ่งจะไปครับ ครับ นั่งตั้งแคมป์อยู่ข้างบนครับสักคืนหนึ่งนะครับตอนเช้าชมวิวสวยๆนะครับวันที่ไปนั้นจะเป็นช่วงเย็นๆนะครับผม สวยมากนะครับ อ่าใกล้ๆนี้ก็จะเป็นเขาพระนะครับผมสวยงามเช่นกันนะครับ ก็จะมีนะพระเจดีย์ท่าสีขาวนะครับ วัดพระอาจารย์สวงนะครับผมหลวงปู่สวงนั่นเองนะครับผม เรามาเดินเล่นครับเลาะริมเขื่อนด้วยกันนะครับ นี่ก็ป่าไม้อุดมสมบูรณ์นะครับผม มีป่ามะขามเทศ ต้นก้ามปูนะครับหรือต้นจามจุรีใช่ไหมครับผมที่เรียกอย่างหนึ่งเนาะ วิวสวยๆครับ มาเดินเล่น ชมน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ น่ามาผูกเปนอนพักผ่อนนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นในเขตอบต.มะนาวหวานนะครับผม เขตอบต.มะนาวหวานครับผม น่ามาผูกเปนะครับ แขวนเปเล่นนะครับ อากาศดีมาก ออกซิเจนดีมากเลยครับผมเพราะว่าต้นไม้เยอะเลยครับ เลาะริมเขื่อนมาเรื่อยนะครับก็มาเจอนะครับ บัฟฟาโลนะครับผมกระบือ น้องควายนั่นเองนะครับผม ควายเยอะมากนะครับฝูงนี้มีประมาณสองร้อยตัวนะครับ รวมตัวเล็กตัวน้อยด้วยนะครับ ลมแรงขอโทษขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆ เวลาเขาร้อนๆเขาก็จะลงน้ำครับ วันนี้อากาศดีครับ มีเมฆเยอะ ไม่ค่อยแดดร้อนครับเขาก็เลย เล็มหญ้าครับเล็มหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ กินหญ้านั่นเอง ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมเจ Channel จนจบคลิปเลยนะครับผมฝากรักษาสุขภาพด้วยนะครับกลางวันร้อนกลางคืนหนาวนะครับช่วงนี้เย็นๆนะครับก็รักษาสุขภาพครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมรักเจน้อยๆขอให้รักนานๆครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ